ทำไมในสนามสอบที่สอง A Level มีเพียงแค่ สาม วิชาเท่านั้นที่สามารถเลือกสอบแบบคอมพิวเตอร์ได้นะคะ คลิปนี้มีคำตอบย้อนกลับไปก่อนค่ะ ใน ที แคส ปี หกห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีการปรับรูปแบบการสอบมีแบบคอมพิวเตอร์เข้ามาใช่ไหมคะ แต่จะเป็นเพียงแค่ในสนามสอบที่ หนึ่ง เท่านั้นก็คือ ที แก ที แพท สอง ถึง ที แพท ห้า จะมีแค่วิชาเดียวเลยค่ะที่เป็นการสอบแบบกระดาษก็คือ ที แพท หนึ่ง อันนี้เลยค่ะเป็นเหตุผล กสพทแจ้งไปทางทปอนะคะว่าน้องๆที่จะเข้าร่วมคัดเลือกภายใต้กสพทไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทันตเภสัชสัตวะ เขาต้องการให้นักเรียนทุกคนสอบแค่รูปแบบเดียวคือรูปแบบกระดาษค่ะ ปีนี้ ที แคส หกเจ็ด ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมในสนามสอบที่สอง A Level น้องๆที่ไม่ได้สอบในวิชาของกสพทเนาะคณิตศาสตร์สอง วิทยาศาสตร์ประยุกต์และภาษาต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยน้องจะสามารถเลือกได้ว่าจะสอบในรูปแบบคอมพิวเตอร์ หรือสอบในรูปแบบกระดาษนะคะแต่น้องๆในรายวิชาอื่นของทุกคนที่มีการสอบไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์หนึ่งโอเคไหมคะคณิตศาสตร์หนึ่งไทยสังคมอังกฤษฟิสิกส์เคมีชีวะยังคงเป็นรูปแบบการสอบแบบกระดาษอยู่ถามว่าเขาสามารถทำให้เลือกได้ไหมสามารถทำได้ค่ะแต่เขาต้องการป้องกันการผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นของน้องๆที่จะเข้าของกลุ่มกสพทว่าเฮ้ยน้องกลุ่มนี้ดันไปสมัครผิดเป็นเลือกรูปแบบคอมพิวเตอร์แล้วน้องจะหมดสิทธิ์ในการใช้คะแนนยื่นเข้าของกลุ่มกสพทไปเลยในปีการศึกษานั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมปีนี้ในสนามสอบที่สองถึงเลือกสอบได้แค่สามวิชาเท่านั้นนะคะในรูปแบบคอมพิวเตอร์เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาบอกว่าทำไมข้อดีข้อเสียอย่างไรในการเลือกสอบระหว่างรูปแบบคอมพิวเตอร์กับรูปแบบกระดาษนะคะเดี๋ยวดูได้ในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ